ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเขื่อนรัชประภานะครับ อาอยู่ในน่าจะอยู่ในเขตสุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์ธานี ดูวิวด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง เขื่อนรัชประภานะครับ วิวสวยงาม นะครับ ตามท้องเรื่อง <laughs> อ่าอันนี้อยู่บนสันเขื่อนครับ สามารถขับรถเข้ามาบนสันเขื่อนได้เลยนะครับ ชมวิวบนสันเขื่อนเลย ก็จะแตกต่างจากเขื่อนที่อื่นหน่อยหนึ่งคือที่อื่นเขาก็ ขับรถเข้าไปไม่ได้นะครับ ที่นี่สามารถขับรถเข้ามาได้ นะครับ มาดูวิวนะครับสวยๆนะครับ อ่านู่นนะครับ ก็จะมีน่าจะเป็นเรือนะครับ ให้เช่าเหมาลำสำหรับออกไปชม วิวในเขื่อนนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะขับรถเลาะก่อนนะครับนะ จะถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ อยู่บนสันเขื่อนนะครับ รัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ นี่เข้ามาด้านในนะครับเออมา เจอดอกไม้สวยๆนะครับ แล้วก็จุดชมวิวอยู่ด้านบนนะครับ มีพระพุทธรูปเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปชมนะครับ เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ก็เป็นสันเขื่อนอีกด้านหนึ่งนะครับของเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ คือเขื่อนรัชประภานะครับ ก็จะเป็นเขื่อนที่สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า อยู่ด้านล่างนะครับโรงผลิตกระแสไฟฟ้า สำหรับด้านในก็จะบอกมีเขาสามเกลอก็ต้องเช่าเหมาลำ เรือเข้าไปนะครับ ประมาณ สองพัน บาท นะครับ ถ้ามีหลายคนก็เฉลี่ยกันออกไปก็ถูกคนละไม่กี่บาทนะครับ ก็สามารถขับรถเข้ามาชมภายในบริเวณเขื่อนได้เลยนะครับ จะมีทางวนรอบๆนะครับ